ที่เล่าให้เนี่ยไม่อยากเล่าเลยแต่ในเมื่อมากันอย่างนี้ก็ต้องเล่ากันให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์กับคนรุ่นหลังว่า
ครับ ครับ
ชีวิตชออ้นแม่งมาอย่างนี้จริงๆ
เรื่องราวตอนที่โด่งดังสุดขีดในเมืองกรุงนะตอนนั้นยังนักเลงอยู่ไหมพี่
อยู่เหมือนเดิมเขาจอดรถทิ้งไว้รถเปอร์โยจักรยานแพงๆอ่ะผมเอาบังตอฟันแม่งขากลางเลยเพราะโดนนักศึกษา สถาบันเดียวเขาตีนกั้นเงี้ยไปไม่ได้ไอ้เหี้ยจ่ายโต๊ะกูก่อนเห็นไฟบุหรี่อ่ะตรงต้นไม้ ปั๊ม เสียงว่าโอ๊ยตูดตูดโอ๊ยตูดกูอะไรเราได้ยินแล้ว
แล้วลีลาเป็นไงฮะลีลา
ลีลาเล่นสุดโหดอยู่แล้วไปเล่นที่ไหนก็มีแต่คนกรี๊ดชิบหายไปป่วงเลยนี่เราเริ่มแล้วเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองนี่มีความหมายแล้วไม่อยากเหี้ยทั้งชีวิต <laughs> เหี้ยครึ่งชีวิตก็หนักแล้ว
พี่อย่าบอกนะ ว่าถึงขนาดรับจ้าง
กำลังจะไปทำงานไงก็มาให้มานั่งรอ
กำลังจะไปทำงานคือกำลังจะไปยิงใครสักคน
ใช่ ใช่
ที่ไม่ถูกกับพี่สุรศรีถูกไหม
ไปถึงก็ไม่ได้ทำงานหรอกเพราะว่าทางนั้นเขายกเลิก
ครับ
พอไม่ได้ทำงานให้เขาใช่ไหมฮะก็เลยไปกับ
พี่องอาจ
ไม่ไปกับเพื่อน
ครับ
เพื่อนของพี่วัดเพื่อนของพี่ชาย
ครับ
ไปหาอะไรกินกันที่ประตูน้ำเนี่ยที่เล่าให้เนี่ยไม่อยากเล่าเลยแต่ในเมื่อมากันอย่างนี้ก็ต้องเล่ากันให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์กับคนรุ่นหลังว่า
ครับ ครับ
ชีวิตชออ้นแม่งมาอย่างนี้จริงๆระหว่างที่นั่งกินอยู่เนี่ยเมียคนที่เขาพาไปเขาก็เห็นคนที่โกเดินเข้ามาสี่คนที่ประตูน้ำเดินเข้ามาเดินมาที่โต๊ะเขาบอกว่าไงมึงเขาถามผู้หญิงอ่ะ
ครับ ครับ
มาทำอะไรมาใครเนี่ยที่เขาไงถิ่นเขาไง
ถิ่นเขา ผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนเขาเหรอ
ไม่เป็นเมียของ
เมียของเพื่อนพี่
พี่คนเนี้ย
เออ
พี่คนนี้เขาก็นักเลงอ่ะเขาเพื่อนที่วัดเขาบอกอ้าวเฮ้ยนี่เมียผมอ่ะเมียมึงเหรอ นี่ก็เมียกู อะไรกันวะเนี่ย
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
เออมีเรื่องแน่เลยเนี่ย
คือหมายถึงว่าเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็เมียเขาเหมือนกันเออเออ
เออ ทีนี้พี่พี่เนี่ยเขาเพิ่งออกมาจากคุกไงเพื่อนพี่วัดเนี่ย
เพื่อนพี่วัด
เออก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้คงระหว่างนั้นนะไป
ไปคบกับผู้ชายคนนั้น
เออแล้วบอกว่าท้องกับคนนี้ก่อนเข้าคุกอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะเรื่องแม่งอย่างเงี้ยผมไม่เกี่ยวข้องด้วยอ่ะเหมือนหนุ่มมาชวนไปฉันก็ไปกับหนุ่มเออก็ไม่รู้ว่าอะไรกันแต่พอแป๊บเดียวนะแม่บอกถ้ามึงแน่จริงมึงตามมาเลยสัตว์ผมก็เอา
ไปกินข้าวเฉยๆเออ
เฮ้ยพี่ให้ผู้หญิงกลับไปเลยแล้วพี่ไปกับผม
ก็ตามไป
ตามเดินตามแม่งไปจากนี่ก็ประมาณนั่นแหละตรงนู้นน่ะ
ครับร้อยเมตร
โรงแรมอินทรากำลังสร้าง
อ่าตอนนั้น
ผมก็เดินเข้าไปตามไปพอเดินไปมันมี มันอย่างเงี้ย มันมีตึกสองข้างเงี้ย
ฮะ
แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้แต่นี้ฉันจะออกไปตรงนี้ฉันเอ๊ะผิดสังเกตฉันก็เลยบอกเฮ้ยพี่
ฮะ
ถอยมาก่อน พอบอกเขาถอยมาก่อนว่าผมเห็นเลย มันเป็นเงาเงามีดดาบอ่ะผมเห็นเลยผมบอกพี่ระวังนะผมก็ชักลูกซองใส่เลยแล้วก็ผ้าเคยเห็นไหมผ้าเช็ดรถเหลืองๆสีชมพูอะไรมั้ง
ครับครับเออเออเออ
ผมจะพกไว้ประจำเวลายิงมันจะ
ครับ เวลายิงจะได้เป็นไงพี่
ไม่ตีขึ้นเนี่ย
อ๋อไม่ตีขึ้นไม่ดีอ๋อไม่ถีบเพื่อกดไว้งี้
กดไว้อย่างเงี้ย นั่นแหละแม่นนี่มา
แล้วได้ยิงยัง
ผมเห็นนะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยหยุดมึงออกมาเลย เพราะเงามันตอนนั้นมันตีสามแล้วระหว่างตึกมันเป็นเงาพระจันทร์น่ะแบบ
เป็นเงาสะท้อนอยู่บนผนัง
เออผมเห็นไงใช่ใช่พร้อม
มีคนถือมีดดาบยาวๆกำลังจะฟาดพี่กับเพื่อนพี่วัด
ถ้าเดินผ่านนี่แม่งหวดเลย ใช่
ถูกไหม
เออ
พี่โอนก็ควักลูกซองมา
เตรียมเลย
เตรียมเลย
เออก็บอกพี่ก็บอกพี่อยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวให้ปล่อยผมก่อน
เออ เออ
เดินเข้าไปแม่งออกมาเลยแม่งถือสองดาบเลย ผมบอกมึงหยุดอยู่ตรงนั้นเลยไอ้สัตว์แม่งบอกหยุดอะไรแม่งกระโดดใส่เลยโอ้โหว่ากระโดด
ง้างมีดจะฟันเลยอ่า
ฟันเลย แต่ไม่ถึงพื้นนะครับตั้มลอยกลับไปเลยสัตว์
ซามูไรก็เรียบร้อย
เรียบร้อยดิเพราะตีนเหยียบยุบเลยแล้วก็ใส่อีกลูก
อืม
เห็นควันเห็นไฟบุหรี่อะตรงต้นไม้ ปั๊ม เสียงว่าโอ้ยตูดตูดโอ้ยตูดกูอะไรผมได้ยินแล้ว
อืม
ผมก็ถอดออกใส่อีกลูก พลิกปั๊บบอกพี่ตามผมมา มันก็แสงจันทร์เนี่ยมันก็เห็นเงากระโดดปั๊บโอ้โหกระโดดไปค้างอยู่บนลวดหนามเต็มเลย
พี่สรุปพอพี่พี่ยิงไอ้ซามูไรนั่นล่วงใช่ไหม ไอ้คนที่อยู่ข้างหน้าพี่ซัดไปตุ้มโดนก้นร้อง
เออ
วิ่งหนี
เป็นกลุ่มเลยนะ
เป็นกลุ่มเลยหลายคนวิ่งหนี
เออ
วิ่งหนีสุดท้าย
ผมก็หนีทางนี้
พี่กับเพื่อนพี่ชาย
ฮะวิ่ง
ก็ไปอีกทาง
ไปอีกทางวิ่งเพื่อจะออกไปที่รถจอดรออยู่
อ่าพอไปตรงนั้นไปกระโดดไอ้ตรง ลวดหนาม
เออผมแกะจากลวดหนามเสร็จเขาเนี่ยไปแล้วเขารอดออกไปแล้ว
อ๋อพี่กระโดดไปติดลวดหนาม
เออแล้วผมลงอีกทีก็ไปแช่อยู่ในน้ำอ่ะ
อ่า
มาแล้วว้าวว้าวว้าวเสียงเสียงไซเรนเออ
ตำรวจมา อ่า
เขาหันมา อ้นเฮ้ยมึงเร็วดิถ้ามึงเช้าวันนี้กูขอโทษแล้วนะ ผมรู้เลยพอได้ยินคำนี้มาผมบอกเฮ้ยพี่ผมมากับพี่นะ
เออ
งั้นมึงเร็วเข้าผมก็เลยออกเร็วก็ พยายามดิ้นเอาตัวออกมาเพราะมันสกปรกมากแถวนั้นอ่ะ
เออเออ
ผมก็ออกมาเขาพอออกมาปั๊บรถที่นัดหมายว่าจอดอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
ไม่มีชิปหายแล้ว
ไม่อยู่ เออ
ผมก็วิ่งกลับอ้อมหลังตึกออกอีกด้านหนึ่งไปคนขับแม่งไปจอดแอบแม่งกลัว
อ๋อ
ผมบอกออกรถเลยมึง
เอาปืนขู่
ใช่มึงออกรถเลยไม่ออกยิงแม่ง
ถึงได้ขับออก อืม
แล้วออกเอารถออกมา
อืม
มาถึงก็มาบอกพี่ศรีพี่ศรีบอกไปเอาขี้เลนน่ะ ข้างบ้านน่ะอย่างเงี้ย ถูมือให้หมด
เพื่อ
ลบเขม่าไง
เขม่าใช่ไหมเออ
เออ เขาสอนเรื่องนั้นน่ะ
พี่แล้วตกลงเพื่อนพี่ชายไปไหน
เขาก็หนีกลับไปในบ้านเขาไง
อ๋อเขาก็ออกไปเลยเขาก็ไป
ใช่ผมนี่มีมาหาพี่ศรีผมไม่รู้จะไปไหน
เออ
เออผมว่าพี่ศรีพี่ศรีบอกเออบอกให้ใจเย็นๆเดี๋ยวมีงานอะไรเงี้ย
เออ
พี่ศรีก็เลยส่ง ไปอยู่อะไรวะแก่งเสือเต้น
พี่เหรอ
เออ
ไปอยู่แก่งเสือเต้นไปเก็บตัว
ใช่เขาส่งไปอยู่กับพวกเขาพวกโอ้โหพวกนี้ก็ดีเต็มเลยตรงนั้น
เออ
ผมก็อยู่กับชาวบ้านน่ะที่นั่น
อืมครับ
จนพี่เขามาหาผมอ่ะแล้วผมก็บอกผมหนีอยู่เนี่ยพี่บอกอ้นต้องหนีให้รอดนะไม่รอดแย่เลยนะ
ตอนนั้นใครมาหานะพี่
เพื่อนพี่วัด
เพื่อนพี่วัดคนนั้นนะนะแล้วก็ยังมาเตือนเราอีกว่า
ฮะ เพราะว่าเขากลัวว่าจะถึงเขาไง
อืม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 
ผมบอกพี่อะไรที่ผมทำไปผมคนเดียวพี่ ผมก็บอกพี่กลับฮะ อยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่งมันบอกว่าเวลานี้คงจะจับได้ภายในเร็วๆนี้เพราะว่าทราบมาว่าหนีไปอยู่จังหวัดลพบุรีเอานี่แสดงว่าแม่งรู้อะไรนิดเดียว
ไม่รู้แล้ว
ผมก็หนีออกไปอีกไปอยู่เพชรบูรณ์
ไปทำอะไรที่นั่นพี่
เขาส่งไปที่นั่นก็ไปเจอกับไปเจอกับเธออย่างเงี้ยลูกชายเจ้าของเหมืองแร่มันก็ชวนฉันไปเที่ยวรำวงในตลาดฉันก็ไปกับมันแล้วมันก็เอากะหรี่มาให้ฉันคนหนึ่งนอนอยู่ที่โรงแรมรอมันมันบอกเดี๋ยวมันมา มันไม่มาแล้วทีเช้ามันก็ยังไม่มา
ครับ
ทางโรงแรมเขาบอกเอ้ยเนี่ยแม่งยิงกันตายเมื่อคืนที่บาร์รำวงอ่ะ
อือหือ
ผมก็เอ้ยไปเลยไปดูศพ พอเขาเปิดเสื่อเข้าเสื่อปิด
ครับ
เปิดเสื่อชิบหายแล้วกูจะหนีไปไหนทีนี้
ทำไมอ่ะ
ก็ไอ้เฮียที่มากับผมอ่ะโดนยิงตายที่มา
เอ้า
คนที่ถูกยิงตายคือคนที่พี่ศรีส่งเราไปอยู่ที่เหมืองแร่
อ๋อ
และลูกชายเจ้าของเหมืองแร่เนี่ยพาเราออกมาเที่ยว แล้วมาโดนยิงตายอ่ะ
อ๋อ ครับ
ชิบหายผมจะทำไงวะ
ฮะ
มารู้ประวัติไอ้บ้านเนี้ยน้องสาวมันนะอมปืนลูกซองแล้วตีนเหนียวในห้องพระ
ฆ่าตัวตาย
เออ
อืม
น้องชายมันก็เอาลูกระเบิดแขวนไว้ประตูบ้าน
เออ
แล้วก็เปิดออกก็ดึงสลักระเบิดทั้งประตูทั้งมันตายหามันเนี่ย
เออ
บ้านนี้แม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
เหมือนถูกสาปนะพี่เนอะเออ
เออเจ้าของเมืองแร่ ผมก็นั่งรถไฟกลับเข้ากรุงเทพพอมาอยู่กรุงเทพก็มาหาพี่องอาจพี่องอาจบอกไม่ต้องไปไหนเล่นดนตรีมาเดี๋ยวจัดการแล้วเล่นไปถึงไหนบอกไม่ถึงไหนเลยครับก็เลย ตั้งใจฝึก
เรียน
เรียนอย่างเดียวไม่อยากเหี้ยทั้งชีวิต <laughs> เหี้ยครึ่งชีวิตก็หนักแล้ว
เพราะว่าชีวิตนะครับหลังจากที่พลิกผันนะไปเรียกว่าเกิดเหตุเรื่องราวที่ทำให้ต้องหนีนะพี่นะหนีไปอยู่ที่นะตรงนู้นตรงนี้จนมาเพชรบูรณ์สุดท้ายก็ต้องหนีกลับเข้ามากรุงเทพแล้วมาหาพี่องอาจ
ใช่
พี่ตอนนั้นเอาปืนไปทิ้งแม่น้ำหรือยัง
แกให้พาไปแล้วบอกว่าให้เอาไปทิ้งเพราะไอ้เนี่ยคือตัวปัญหา
แล้วพากันไปทิ้งปืนในแม่น้ำเจ้าพระยาตรงไหนพี่
ก็ไปทิ้งที่สะพานพุทธใช่ไหม
สะพานพุทธ
เออที่มีเหล็กทั้งอันเลยนั่นแหละ
อ่า อ่าอ่า
นั่นแหละก็ไปเฟี้ยงทิ้งตรงนั้นน่ะ
แล้วตัดสินใจทิ้งยากไหมหรือว่าคิดอยู่นาน ตอนจะทิ้งอ่ะตอนจะ
อืมก็ก็ยากอ่ะพอเฟี้ยงทิ้งไปเนี่ยเชื่อไหมใจเนี่ยนะเหมือนกับตัวเองเนี่ยตัวคนเดียวเลยนะ
เพื่อนที่ดีที่สุด
เออไม่ไปแล้วแล้วตัวคนเดียวตัวคนเดียวก็ต้องปรับตัวเอง
ไปแล้ว พี่อ้นแต่พี่อ้นเก่งมากนะที่ เรียกได้ว่าชีวิตนะเดินไปในเส้นทางที่เรียกว่าเทาดำที่สุดแล้วนะ
ดำสุด
สุดท้ายเนี่ยพี่กลับมา
ใช่
เปลี่ยนเป็นนักดนตรีได้
ใช่
ก็ต้องให้เครดิตพี่องอาจนะ
ด้วยความที่เราเคารพเขาไงแล้วก็รักเขาที่เขามีแต่ใจเมตตา
ครับ ครับ
เราก็ ไปอยู่กับเขานึกอยู่ในใจว่าต้องเป็นนักดนตรีให้ได้
แล้วสุดท้ายแล้วไปอยู่บ้านแกเลย
ใช่
แกสอนกีตาร์
อ่าแล้วถ้าเล่นไม่ได้แกจะจับให้ผมเนี่ยไปไปขังไว้ในส้วมบ้านแกแล้วแกบอกว่าเข้าไปแล้วล็อกประตูแล้วไม่ต้องออกมาจนฝ่ากูจะเรียก
เฮ้ย ให้เล่นอยู่งั้นอ่ะ
ให้เล่นฝึกกีตาร์อยู่ในห้องน้ำที่ที่บ้านแกแล้วบ้านแกห้องน้ำแกอยู่สลัมอ่ะเหม็นชิบหายสกปรก จริงๆเหม็นมากเลยผมเนี่ยต่อไปนี้กูต้องเล่นให้ได้เลยถ้าไม่ได้นี่กูต้องตตตเหม็นตายได้เลยเหี้ย
เออ เออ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 
ผมก็ออกมาผมว่า พี่งานได้แล้วครับไหนมึงเล่นให้กูดูผมเล่นเออก็แค่เนี้ย
แกสอนเพลงอะไรก่อนหรือว่าสอนเทคนิคอะไรก่อน
สอน C A minor F G อะไรเนี่ยฮะแล้วก็สอนวิธีการ
อ๋อเหรอเหรอ
นั่งอยู่ตรงโน้นให้เราดีดคอร์ด เรื่อง แกทายถูกหมดเลย
หูแกเนี่ยฟังปั๊บแกรู้เลยนี่ C นี่
ครับ ครับ
A minor D minor อะไรฟังออกหมด่โหแกเป็นโหเรียกว่าหูเทพนะพี่อ้น
ใช นี่ไงฮะแล้วเสร็จแล้วแกให้ไปเล่นกับแกแล้วอ่ะเสื้อนอกแกยาวนี่แกก็พับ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 
แล้ว ไป
ให้ยืนเล่น
เอาเสื้อผ้าแกใส่
อ่าแล้วว่ามึงอย่าดีดเสียงนะเพราะว่าต้องเอาไปให้เยอะแต่กูเล่นคนเดียวแล้วเดี๋ยวรับเงินทีเดียวสี่สามคนเลย
อ่า
<laughs> อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
และไอ้นิสัยเราอยากได้ยินเสียงกีตาร์ตัวเอง
อืม
แอบเปิดแกหันมาโอ้แกต่อหน้าคนนี้ กูบอกมึงแล้วไงอย่าเปิด
เออ
มึงเปิดนี่เขารู้เลย
เออ
ว่ามึงเล่นไม่เป็น
เออเปิดแล้วมันกวนเราก็เป็นมือกีตาร์อีกคนในวงแกนะเล่นแต่อย่าเปิดเสียง
ยังไม่ใช่อ่ะยังไม่โอเค
แต่ให้ให้มาเล่นเพื่อได้เงิน
แต่แก เออแล้วแกก็จะแบ่งให้ผมทีละยี่สิบบาท
เออ อืมโอ้โหยี่สิบยี่สิบสมัยก่อนโอเคถูกป่ะพี่อืมอืม
เยอะ ยี่สิบบาท
อืมอืม
ผมก็ได้ยี่สิบบาทผมจำแม่นเลยเรื่องพวกนี้แม่งแบบ
ครับครับครับ
เขาก็มาเล่นกับแกแล้วเสร็จแล้วหน้าที่กลางวันก็คือถ้าไม่ได้เรียนกีตาร์ก็จะต้องขับรถพาเมียเขาอะชื่อเหมยฟ้า
พี่ เป็นคนจีนเหรอฮะหรือว่า
คนจีน
อ๋อ
โอ้ยพี่อาจรักมากทะเลาะกับเมียพี่อาจแม่งโดดชั้นบนลงหลังคาไปลงข้างล่างบาดเจ็บก็ไปส่งโรงพยาบาล
รักมาก
ครับ
โอ้โหโดดลงมาเลยเหรอ
เมียเขาสวยนะ
อืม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 
สวยคนจีน ผมว่าขับรถพาไปทำเล็บ ทำผมหน้าที่ผมมีเท่านั้นน่ะรักพี่อาจนะครับช่วยทำให้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วอยู่ๆปั๊บพี่เหมยฟ้าก็มาบอกพี่อาจ
บอกว่า
พี่อาจ ต้องทะเลาะเสียงหน่อย
เออ
พี่อาจไม่ต้องให้ไอไออ้นนี่นะขับรถให้ให้ฉันไปทำผมนะ
อ้าว
ไม่ต้องเลยนะ
ครับ
พี่อาจว่าอ้าวทำไมก็ให้มันไปดูแล
อืม
ไม่ต้องมาดูแลเลยคนขายพวงมาลัยยังไม่พูดอะไรเลย อีตีแทบแทบตายเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พี่อาจเขาบอกมึงไปตีใครมาคน
เออเออ
บอกก็แม่งมองแต่นมถามเอาไม่ดอกไม้แต่แม่งตาแม่งมองนม
มองนม
มองนมพี่เหมยผมก็เลยจอดรถอ้อมไปซัดแม่งเลย
<laughs> โอ้พี่อ้นแรงสุดยอดน่ารักมาก
ไอ้เหี้ย
ดูแลดูแลเมียลูกพี่นะพี่นะ
ใช่
อ๋อเหรอ เออ
พี่อาจไม่ต้องให้องไป
เออเออ
ขับรถให้อ้วนนะ นิดเดียวก็ไม่ได้
เออ
นมอ้วนนะไม่ใช่นมมันนะเอาคุยกันไปรู้ได้ไงลูกพี่กูสั่งไว้
เออ เออเออแกด้วยความที่แกหุ่นดีรูปร่างดีเป็นดาวเซ็กซี่เพราะนั้น
เฮ้ยดังที่สุดนะสมัยก่อนเหมยฟ้าเนี่ย
ผมเคยได้ยิน
อ่าเห็นไหมป่ะ
เอ อถ้าปัจจุบันนี้ก็เรียกว่า sexy star แหละเออเป็นเป็นเป็น
เออใช่
sexy star เพราะนั้น
เมียเขาสวยมาก
เพราะนั้นการแต่งตัวเขาก็แน่นอนว่ามันต้องโช่ว์
ใช พี่เหมยสวยมาก
เออแล้วหลังจากที่มาเรียนนะกับพี่องอาจเนี่ยแล้วเราได้เล่นเปิดเสียงเนี่ยตอนไหนพี่
มันอย่างนี้ <coughs> ไม่ได้เล่นกับแก
ไปทำวงเดอะคิกไหม
ใช่เฮ้ยรู้จริงใช่ไปทำเดอะคิกใช่แล้วเสร็จ
ใช่ไหม เออ ครับ แล้วแกไม่งอนเหรอพี่
ไม่แกบอกว่ามึงอยู่อย่างนี้มึงก็ไม่เกิดไอ้อ้น มึงต้องไปหาประสบการณ์
อืม ตอนนั้นเราก็เริ่มมีฝีมือแล้ว
เริ่มเป็นนิดๆไงแต่ใจเนี่ยอยากจะไปอยู่แล้วแกเปิดทางให้
อ่า
พอแกเปิดทางให้เราก็ ไปเลย
พี่ไปเป็นมือกีตาร์ให้เขาเขามีวงอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ผมก็ไปพี่อ้นเล่นเพลงไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือชอบเล่น
ครับ
Deep Purple อะไรพวกนั้น Led Zeppelin อะไรพวกนั้น
ก็คือเป็นเอ่อเรียกว่า heavy metal อ่าเป็น
เออ ชอบเล่นแบบนั้นแต่นี้ตรงนั้นน่ะไม่มีใครเขาเล่นกัน
อืม ยุคนั้นเหรอฮะ
เออ The Kick แม่งเฮ้ยดีไว้เพลงพวกนี้ซ้อมไปเล่นโหไปเล่นที่ไหนก็มีแต่คนกรี๊ดชิบหายไปป่วงเลยนี่เราเริ่มแล้วเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองนี่มีความหมายแล้ว
เออเออ เพราะว่าทุกคนก็เป็นทางแบบป๊อป
ครับ ใช่เลย
เพราะเพราะอย่างนั้นนะพี่นะ
ฮะแต่งตัวหล่อ
เอ อใส่สูท
แต่ เออ
เออ The Impossible อะไรเงี้ยนะ
ใช่
เออตอนนั้นดังยังพี่ The Im
อิมกำลังดัง
กำลังเริ่มดังใช่ไหม
ก็เริ่มดังอ่ะดังกว่าคนอื่นอ่ะ
เออ เออ
แต่ผมนี่กำลังมาแล้วตอนหลังอิมกับพี่อ้นประชันกันที่โรงหนังเมโทรไง
เออ
เออ
หมายถึงว่าตอนนั้นที่พี่อ้นเป็น The Fox แล้วนะ
เป็น The Fox แล้วไง
อ่าแต่ตอนนั้นพี่ยัง The Kick อยู่
เล่นเพลงสไตล์นี้อะไรเงี้ยแต่นี่มันต้องซ้อมหนักอะเพลงร็อกมันไม่เหมือนเพลงทั่วไปเยอะมากลูกสโล
ลูกโซโล่ลูกแบบ
เอ่อความพร้อมความ
เออ เออเออ
ร็อกนี่โอ้ยมันไม่เหมือนเพลงไงประเภทแบบตึบตับตึบตับอะไรเสียงดังตังมาอย่างเงี้ยนะ เอ
<laughs>
อ เราก็เลยรู้สึกมีความรู้สึกว่าเรามีฝีมือขึ้นเราเริ่ม
ครับ
เล่นเป็นอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เก่งแบบที่คนมาจากโรงเรียนเราสู้เขาไม่ได้หรอกครับ
ครับ ครับ ก็คือว่าพี่อ้นเนี่ยเป็นนักดนตรีที่อาจจะไม่ได้เริ่มจากโน้ตไม่ได้เรียนโน้ต
ครับ ไม่ฮะ
ใช้วิธี
จำเอา
จำเอา
ครับ
ก็คือไงพี่เราฟังสมมติว่า Led Zeppelin เราจะแกะเพลงเขาเงี้ย
เออ
เราฟังลูกโซโล่
ครับ
แล้วเราก็ดีดตาม feel เรา
ฮะแล้วก็ฟังคอร์ดเล่นยังไงอะไรยังไง
อ๋อแล้วเราก็เล่น
ฮะมันไม่ใช่ง่ายๆนะเรียกการเล่น
ใช่
Led Zeppelin อย่างเพลง Stairway to Heaven การดีดไปเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเสียงมันออกมาแบบ
ถูกต้องพี่
เออ
เออ
ฉะนั้นเราต้องเก่งในเรื่องความจำนะอะไรต่ออะไรเยอะมาก
ครับ ครับ ครับครับ
เออผมก็เลยเริ่มเล่น The Kick นี่พอซ้อมหนักๆเมียมือกองมา
อ้าวมีอะไรพี่
นี่มึงไม่กลับบ้านกลับช่องใช่ไหมไอสัตว์ฮะ ได้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้ต่อไปมึงเอากับเพื่อนมึงเลยนะมึงไม่ต้องมาขอกูเอานะ
โอ้โหตัวจริง
ถ้า เออถ้ามึงยังอยากเล่นอยู่กับไอ้วงนี้
เออ
มึงขอมันเอาเองเลยนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูนะอะไรเมียเขามาด่าอย่างนี้เลย
เออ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 ยื่นคำขาด
เออมือกองก็เฮ้ยอ้นฉันฉันกลับบ้านก่อนนะ
อืมอืม
วางไม้กองก็เป็นเลยผมก็เลยแบบ ตุ้มตั้งวงเองดีกว่าตั้งวงเองเป็น The Fox
ชื่อ The Fox มาจากไหนพี่
เออฉันตั้งเองไง
เออมาจากไหนพี่
เพราะว่าฉันไม่รู้จักภาษาอังกฤษไงเลยฉันบอกเฮ้ย กูอยากตั้งชื่อเป็นไอ้เนี่ยไอ้หมาจิ้งจอกอะเพื่อนที่มาด้วยกันนะนักร้องเขาเก่งภาษาอังกฤษมา
ครับ
ตายไปแล้วเขาดังด้วยสุดสุทธิเมธเหล็กกล้าตุ้ม
ชื่ออะไรพี่ เออพี่ตุ้ม
เออ ร้องเพลงเสียงสูงมาก
ครับ
เออ The Fox ก็ดีอ้นเพราะหมาตัวเนี้ยมันเหมือนมึงมันคล่องแคล่วแล้วก็ล่อน
หมาจิ้งจอก
<laughs> แม่งบอกเหมือนมึงบอกให้นี่ชมหรือด่าเนี่ยไอ้เวร
เออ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 
แต่ก็ดีนะอ้น The Fox ดีชื่อคำเดียวคือดังก็ดังเลยเกิดเลยถ้าไม่เกิดก็ไม่ไม่เกิดเลย
ครับ
ก็เป็น The Fox
เป็น The Fox
ก็เกิดเลย
อืมเล่นที่ไหนพี่
เล่นอยู่
เกิดเลยเนี่ยเล่นที่ไหน
อินเตอร์อินเตอร์คลับอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
สมัยนั้นก็เฮฟวี่เมทัลอย่างเดียว The Fox
ครับแน่นมาก
แน่นมาก
ใช่จะเข้าไปนี่ต้องเสียยี่สิบบาทก่อนนะ
เหรอต้องเสียค่าเข้าเหรอพี่โอ้อินเตอร์คลับสร้างชื่อที่นั่น
เอ อ ตรงนั้นเลยแหละแบบ
ทุกคนมาที่อินเตอร์ผับเพื่อที่จะดูเดอะฟ็อกซ์
ดูชออ้น
ดูชออ้นนะบางช้าง
เออชออ้นเดอะฟ็อกจะต้องเกิดชออ้นก่อนเลยเดี๋ยวดูชออ้นเพราะชื่อมันแปลกกว่าคนอื่นไง
ครับชออ้นมาจากไหน
ชออ้นก็ชื่อสมชาติไงเอาชอช้างชาติมาไว้ชอหน้า
ครับ ครับแล้วลีลาเป็นไงฮะลีลา
เพราะ ลีลาเล่นสุดโหดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ใช้ฟใช้ฟันยังฮะตอน
ใช้แล้ว
ไวโอลิน
ยังไวโอลินยังใช้ฟันนี่ก็ใช้แบบยังไม่แน่นอน
อืมอืมแต่ลีลาสุดยอดว่างั้น
ยังนานๆยังไม่ โอ้สุดยอดอยู่แล้ว
พี่แล้วแล้วเรื่องราวตอนที่โด่งดังสุดขีดในเมืองกรุงนะอินเตอร์ผับเดอะฟ็อกซ์มีอะไรน่าสนใจไหมตอนนั้นยังนักเลงอยู่ไหมพี่
อยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ
เพราะว่า
มีมีเรื่องกับแขกไหม
มีเรื่องอ่ะมีเรื่องอ่ะ
ยังไงพี่ยังไง
ก็
สักงานหนึ่ง
ผมจะเล่นนะอ่ะเล่าเล่าให้งานหนึ่งจ่าจ่ามือกลองคุณบีทกิติพัฒน์ชัยนุวัฒน์เนี่ย
อืม ครับ
บีทนี่เคยโดนผมเตะมาแล้วแบบ
เอ้าอยู่วงเดียวกัน
สมัยที่เขาเป็นวัยรุ่นเออสมัยก่อนเขาเป็นวัยรุ่นไง
อ๋อตอนยังไม่ได้เป็นวงกันอืม
เออแล้วเขาหนีไม่ทันเนี่ยผมรถเขาจอดรถทิ้งไว้รถเปอร์โยจักรยานแพงๆอ่ะผมเอาบังตอฟันแม่งขากลางเลย
ครับ เอาแล้วมีเรื่องอะไรกันไปฟันเขาพี่
แล้วแม่งกวนส้นตีน
อ๋อหน้าตากวนตีน
นั่นแหละ
<laughs>
ก็แบบเราไม่มีมือกลองฮะเราก็รับสมัครมือกลองเอาคนไปบอกบอกบอกไอ้เหี้ยบีทมา
เออ เออจำได้
ไอ้บีท ไอ้บีทมันเห็นผมมันจำได้ว่าไอ้เหี้ยนี่ชื่อไอ้อ้นหรือเปล่า
เออเออเออ
บอกใช่มึงจำกูได้ไหมอ้นมึงทำอะไรกูโอ้โหขอโทษเพื่อนตอนนั้นมัน
เออมัน
เหี้ยตอนนี้ไม่แล้ว
เออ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 
อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเพื่อนกันก็อยู่ด้วยกัน
ครับครับ
แล้วเล่นด้วยกันแล้วบีทเขาก็โดนรังแกไงเขาไปกินข้าวอยู่ในร้านข้าวมันไก่อะ
ครับ
ขาเขาเดินออกมาจะมาเล่นดนตรีร้านมันติดกันไง
ครับ
มันก็โดนนักศึกษา สถาบันเดียวเขาตีนกั้นเงี้ย
อืม
ไปไม่ได้ไอ้เหี้ยจ่ายโต๊ะกูก่อน
อืม
อะไรเงี้ย
โอ้โหสมัยก่อนเขาเอากันอย่างนี้เลย เฮ้ยไปไม่ได้จ่ายจ่ายค่ากุ้ยจ่ายข้าวค่ามันไก่กูด้วย โอ้โห
จ่ายก่อนแล้วค่อยไป
แล้วพี่บีททำไงพี่
บีทเขาก็เอาเรื่องเหมือนกันเขาอะไรอะไรวะ
ครับ
คุณกินคุณก็จ่ายนี่อะไรนี่ผมเดินเข้ามาอะไรบีท
อืมเออ
ไอ้หาแม่งกินเยอะอะไร
อืมอืม
มาให้กูจ่ายอะไรมาอ้าวมันอย่างนี้มันก็นักเลงเลยวะ
อืม
อย่างนี้ก็ถือว่านักเลงนะไอ้สัตว์ก็หยิบแก้วน้ำที่เป็นอย่างเงี้ยแก้วเบียร์ตบเลยผม
ซัดเลย
ไม่พูดเยอะผู้ สัตว์แม่งเลยนักเลงให้สัตว์นะ
อืมอืม
แม่งหนีขึ้นรถแท็กซี่หน้าบาร์
ครับ
แท็กซี่แม่งหันมา ลงมาเลยมึงอ่ะ ไม่ต้องออกรถไอ้เหี้ยนั่นโดนต่อในรถ
อืม อืมอืม อืมอืม
นั่นแหละผมถึงบอกว่าแต่ก่อนนี้ทำอะไรเราทำแบบ
อืมอืม ครับครับ
ทำให้รู้เลยว่า
ครับ
โหดเร็วดีมันเป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนตอนเป็น The Fox Solo อยู่บนเวทีอะ
ใช่
ที่เอวมีปืนเหรอ
เล่นเล่นเสร็จที่โคราชเดินออกมาเนี่ยก้อนหินก้อนโตๆอยู่หลังคารถเต็มเลยแล้วแม่งนั่งหัวเราะกันนะว่าไงผมเองผมไม่ใช่ว่าผมอยากจะมีเรื่องนะ
ชีวิตของนักดนตรีในยุคนั้นน่ะยาเสพติดมีไหม
artist เนี่ยแม่งจะเสียอยู่อย่างคือมันจะต้องติดเมาอย่างใดอย่างหนึ่ง
พี่ไปทำงานในเรือ
ไปทำงานในเรือไงล้างถูส้วมมั่งล้างจานมั่งอะไรแล้วแต่ล้างพื้น
เหรอ
เหี้ยอะไรก็แล้วแต่พูดถึงคนอื่นเนี่ยจุดเด่นเขามีดีๆเยอะเลยผมมองของตัวผมเองไม่เห็นผมเห็นแต่ความเหี้ยในตัวผมนะ <laughs> เฮ้ยเรื่องจริง <laughs> แบบ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ